มงคลราคาเด็ดๆฮะร้านคุณกิ๊กฮะนะ วันนี้น้าเล็กมาช้าแต่ว่าก็ยังมาเจอของสวยฮะนะ สวยงามจริงฮะ น่าสนใจเลยนะมีแต่ไม้มงคลน่าเลี้ยงทั้งนั้นเลยฮะนะ งั้นใครสนใจ ติดตามดูฮะนะเล็กจะ แฉให้ฟังว่ามันราคากันเท่าไหร่นะนี่ฮะนี่ โอ้โหสวยๆเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ไปด้วยกันก็จะได้วาง
วันนี้มาดูไม้สวยๆร้านคุณกิ๊กนะ เนี่ย เป็นไม้มงคลนะใน พวกตระกูลอโกนิมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ชื่อ
เฮงเฮง
เออเฮงเฮงโอ้โห
จริงๆมันสามเฮง
โอ้ยเฮงเฮงเฮงเลยใช่ไหมอืมราคาเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอือ
อันนี้รับเงินรับทองีสามร้อยปกติมันแพงกว่านี้
น่รับ รับเงินรับทองโอ้โหนี่ใบลายสวยนะ
ใหญ่แล้วจะชมพูสวยกว่านี้ค่ะ
สามร้อยนะมีมีลายจุดชมพูอ่ะเนี่ยเนี่ยให้ดูว่าชมพูมันเข้มมันสวยแบบนี้เนี่ยเนี่ยนี่ฮะเนี่ย
เวลาใหญ่แล้วสวยจริง
นี่เนี่ย โอ้โหเนี่ยสามร้อยฮะในกระถางสามร้อยเหลืออยู่สี่กระถางใครสนใจทักได้นะเนี่ยอ่าตัวนี้
อันนี้วาเลนไท
มาวาเลนไทน์ยังแม้จะผ่านวาเลนไทน์ไปก็ยังสามารถซื้อได้นะ
น์ อันนี้จูริน
เอออันนี้
จูลิน
จูลินเออ
ลายไม่เหมือนกัน
อ่าราคาเท่าไหร่ตัวนี้วาเลนไทน์
อ่าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนี่ก็
เหมือนกันค่ะ
เหมือนสองร้อยห้าสิบอืมมาเนี่ยดูสวยๆโอ้โห
อันนี้
สีชมพูสวยงามอ่ะ
รวยรายวันมีสองต้น
โอ้ รวยรายวัน
ใช่สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ เอาใครอยากรวยรายวันก็จัดไปเลยฮะเนี่ยสั่งได้ฮะสั่งได้ไม้สวยๆเนี่ยนะร้านคุณกิ๊กมีไม้สวยมากเลยเนี่ย
เมื่อก่อนราคาแค่สองร้อยตอนนี้พอไม้เขาขึ้นมันก็จะแพงกว่ากันอีกนิดนึง
เนี่ย อืม เท่าไหร่นะสอง
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ อ่ะมาตัวนี้สีแดงแดงสดๆเนี่ย
อันนี้จะเป็น Super Red อันนี้
Super Red นะอ่ะ
ใช่อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบอืม แล้วก็ตัวนี้จะกลายเป็น
อ่าอันนี้เขาเรียกออมสามสี
ออม ออมสามสีออมเงินออมทองออมนาคอ่ะอืม
อ่า ใช่ จะอันนั้นสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบอ่ะรวมเลยนะ
ได้สามสีเลย
โอ้โห และตัวนี้
อันนี้เศรษฐีหลักทรัพย์
เศรษฐีหลักทรัพย์อยู่ที่
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบอือหือ
สตาร์ไบต์สามร้อยห้าสิบทั้งกอ
อ่า สตาร์ไบท์โอ้โหดูฮะใบสวยจริงๆฮะนะ
แล้วมันเป็นกอเราถ้าบางคนเราไปเลี้ยงแยกได้แต่มันสู้เลี้ยงเป็นพุ่มไม่ได้ค่ะ
อืม อืมใช่ คือเลี้ยงเป็นพุ่มแล้วมันสวยมันเด่นดูเด่นดูเด่น
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่แหละครับไม้สวยๆร้านคุณกิ๊กใครสนใจก็ทักได้นะทักได้นะก็ทางเฟซก็กิ๊กกล้วยไม้แหละฮะนะนะทักไปได้เลย อ่าพร้อมรับลูกค้าอยู่แล้วไม้สวยๆทั้งนั้นเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ